สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลหรือว่ามิมี่แสงทองฟรีแลนซ์นะคะ มาถึงงานแล้วค่ะทุกคนค่ะก็เลยต้องหา <laughs> ต่างคนก็ต่างหาของตัวเองค่ะพี่น้องค่ะต้องหาอุปกรณ์ที่จะใส่ เอ่อในคืนนี้นะคะ ที่จะใส่แสดงนะคะ เพราะว่ามันมันมันบ่เหลืออิหยังเลยแหมมันเก็บมาได้แค่บางส่วนนะคะ เดี๋ยวหมีจะไปหาของก่อนเด้อ <coughs> เดี๋ยวจะลองหาเบิ่งว่าจะได้อิหยังมาไว้ใส่แหน่ที่ที่มันยังใส่ได้นะคะอืมเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ อันนี้ลังมีที่เหลือนะ แตกเบิดค่ะ ลังขาวแตกแล้ว เดี๋ยวจะไปหาของ ทางนั้น โอ๊ย อันนี้ก็เป็นเกิบค่ะพี่น้อง โอ้ปวดหัว ปวดหัวตึบๆเลย อันนี้เป็นรองเท้ามีอันนี้จำได้เนาะ แนนมาเลือกเอารองเท้าเร็ว รองเท้าคู่ใดของแนนน่ะ ของพี่มีสามเก้าของแนนสามแปดบ่
แต่ว่าบูทอะหนูใส่สามแสน
จ้ะ อืมเกือบ
มันส้นมันต่างกันอยู่ดอก
อืมอืม นี่แหละของพี่ เดี๋ยวมันมาเก็บรวบรวมเอา ของแนนน่ะใหม่ๆหรือของอันนี้ของน้ำตาล อันนี้รองเท้าอันนี้
แม่นของหนูหรือของไม้วะของหนู
รองเท้าแก้วอยู่ในกล่องใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเอากล่องไว้ก่อน ไปหาอั่นเครื่องประดับก่อนมันบ่มีเลยเดะนี่มันบ่เหลือเลย อันนี้ของไผเนาะเฮา อันนี้เพิ่นเก็บมาใส่กันไว้เลยตัวนี้แนนทั้งของแนนทั้งของพี่น่ะ
ของหนูมันสิมีไม้แขวนสามอัน
บ่อันนี้เพิ่นยัดยัดใส่กันมาเลย
อ๋อโอเคของหนูมันอยู่ในไม้แขวนอยู่
อืม เออเดี๋ยวค่อยเอาออกไปให้มันอยู่นี่ก่อนอ่า
เอารวมกันก่อนเออเออของหนูมันอยู่ในไม้แขวน
อยู่นี่ก่อน โอ้ปวดหัวตึบๆเลยพี่อะ <laughs> เลยต้องกินยา เดี๋ยวไปหาเครื่องประดับก่อนรองเท้า
ไม่แค่นี้
เหลือรองเท้าแก้ว กล่อง พากันหาของเนาะพี่น้อง หาล่าตาตายไปเบิดแต่ละคนก็ได้ จ้า สีอันนี้เกิบแก้วบ่
ตัวนี้ม่วนร่วมบ่
อันใดเนาะ
เครื่องร่วมบ่
แม่นแม่นเพิ่นเก็บโฮมกันมาเลยนี่ จักเสือผู้ใดเนี่ยปักฟงปักปืนปักไฟโอ้ย ผัวกูเอ้ย เสียเนี่ยบุบัด รองเท้าพี่อยู่นั่นคู่หนึ่งมันมาตรงนี้
รองเท้าตรงยางหาคู่พ่อก็รู้ว่าอันไหนอยู่นอกไหนมันมุนหมดเลย
พี่หาแต่อุปกรณ์เครื่องเครื่องประดับเดี๋ยวนี้นั้นมันไปเบิดเลย
ประดับแตกของแม่ยุ้ยก็แตก
ไปเบิดเลย
แมน
คอกล้องเครื่องประดับของพี่อยู่หันเบิดทุกอันเลย
เห็นพวกอันก้มพวกอย่างแตกแตกไร
จ้านั่นล่ะ
เสียกิ่งหนึ่ง
หาก่อน โอ้ย แตกเบิดค่ะจะ ได้อีหยังเนี่ยบุ หาเบิ่งสุกถุงแน่น้องรองเท้าพี่ว่าเห็นเห็นคู่หนึ่งเด้ โอ้ยนี่ถุงของพี่ แม่นบ่วะ บ่แม่น โอ้ย ผมอีหยังก็เสียหายเบิดเลย ที่สั่งมาน่ะ สั่งมาใหม่นั่นไปหมดเลย บ่ได้ อันนี้บ่แม่นของเรา เข็มขัดที่มีเสือกมัดถ้าเส้นของเรา บ่แม่น โอ้อันนี้ถุงของเราแม่นอยู่ อันนี้ก็แม่น แม่เก็บออกจากกัน ต่างหูพี่เลาซื้อให้ตัวนี้ โอ้ยเหลืออะไร ผม โอ๊ย จักอยู่ไสบุบัดนี้ เหลืออันใดก็ใส่อันนั้นละเนาะ หาเอาเด้อน้องเอ้ย
มันบ่มีซื้อ
ของพี่ทันได้ครบเบิดเลยอะ เข็มขัดก็จักอยู่ใดบุบ่แม่นเขาเก็บไปหลงกันแล้วบุ หาก่อน <coughs> อันนี้เป็นของที่เหลือ ผม โกะนี่หาย กรงนกนี่หาย เครื่องประดับก็เหลือแค่นี้ <laughs> เหลือแค่นี้ละจ้ะ เอา
Check one
เอาอยู่จ้ะจ้ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี
ว่าต้องเอามาใส่
Check one two
ลังนี่แหละตามสภาพ
two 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 check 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 check
อันนี้ก็เหลืออยู่แค่ นี้ แต่ว่ารองเท้าคู่หนึ่งมาท่านได้เห็นต้องไปหาอยู่บ้านก่อนเพราะว่า
check
เพิ่นบอกว่าแบ่งเป็น
check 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 check
สองส่วนนะ เลยต้อง
เออทดสอบทดสอบทดสอบ
รอเบิ่งก่อนถ้าบ่เห็นก็ซื้อใหม่เท่านั้นล่ะค่ะ แต่ว่า
ทดสอบ
เอ่อ
อ้าวพ่อเปลี่ยนได้ไหนวะ
อิหยังล่ะ เข็มขัดนี่บ่เห็นเข็มขัดที่ใส่อั่นรำ
อาภาอาภาอาภานะครับ
อันโชว์ วัฒนธรรมอีสานนะ ก็ต้องซื้อใหม่
เออเออ
ลังนี่ก็ สภาพตามที่เห็นนี่ล่ะจ้ะ
ท่านรองอาชีพก็สอนนะครับผม อยากจะบอกว่า
ปวดหัวตึบๆเลยเดี๋ยวสิกินยาก่อน เออ
เช็ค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 
น้องแนนก็กำลังเก็บของ ไม่ก็กำลังช็อปอยู่ หาของเจ้าของ
One one two
หาของเจ้าของจะอยู่หม้องใด
สองที่กำลังใจ
แน่
ชีวางใจที่เอ
เบิ่งติล่ะก็ยังต้องทำหน้าที่เจ้าของนะพี่น้อง
เอเอ เอ เอเอ
งานมันก็ต้องดำเนินไป
on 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 on
เดี๋ยวบ่รู้ว่าสคริปต์มื้อนี้จะออกมาแบบใดนะคะ
on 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 on
ก็ต้องรอเบิ่งก่อน
on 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 two two
หาของครบก่อน
ทดสอบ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 
สาดก็บ่เห็น เอ่อ รองเท้าคู่หนึ่งบ่เห็น
ทดสอบทดสอบทดสอบ Check check one two check one two one two two
หลายอย่าง
เอเอเอ
ปวดหัว
on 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 on
พังโก๊ะพัง
on
กรงนกพังที่ใส่หัวนะคะกรงพังหมดที่เหลือก็อยู่แค่นี้แหละ
on on on
อยู่ในลังเดียวกันเนี่ยทุกคนหาเห็นก็มีเท่านี้แหละ
ยินดีสาโตสวัสดีครับสวัสดีครับสาวสวัสดีสาวนะครับสวัสดีสวัสดีเออออ
เอารองเท้า นั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะก็ตามสภาพนะคะ ที่เหลืออยู่ก็
Two one
ใช้ได้
two
ใช้ได้เท่าที่เหลืออยู่
two
คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าของมีเนี่ยบ่มีแนวพัง เพราะว่าอันลังเสื้อผ้าบ่บ่ได้ บ่ได้แตกนะคะ
Two one two
เอ่อ
ถ้าหากมันลง
ก็จะมีเครื่องประดับ
ต่อ
ของใช้นะคะ ที่มันเสียหาย
ตอนที่เธอพาเอาไว้วันนี้โอเคแล้วเอาก็ลองของเราต่อ
ก็ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าเอ่อ ส่วนหลัก ก็ได้มาแล้วเพราะกระเป๋า แต่งหน้าก็อยู่กับเจ้าของเพราะว่าพาไปนำเอาขึ้นรถตู้ไปนำจั่งซี้นะ
Two one two two
แต่โชว์โนราเนี่ยคือหัวนี่ก็คือพังเบิดนะคะ หัว ใช่เชิ้ตพังหมดเลย
โอเค two
พังเบิดเลยพี่น้อง
two one two two
อ่ะทุกคนก็กินข้าวกินน้ำนะคะ
two
เดี๋ยวเพราะว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปมันก็เป็นกำลังใจ
two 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 one two one
ให้กับครอบครัวแม่ เตี้ยน้องเอ็มนะคะ สู้ต่อไปคือกันนะ
two
เดี๋ยวแล้วงานเราก็สิกลับไปอ่าให้กำลังใจกัน
two eight R
แล้วก็ไปร่วมส่งน้องทอนพร้อมๆกันในวันที่สิบสี่นะคะ
R R R
มื้ออ่าเสร็จจากงานนี้แล้วมื้อเราสิไปอุดรนะคะ
two
จากอุดรก็สิไปอ่าวาปีปทุม
ถ้าหาก มันลง
นะคะงานงิ้ว
R R
นะคะวันที่สิบสาม
R R R R
จากนั้นก็เข้าบ้านนะคะ วันที่สิบสี่เข้าไปพ้อกันนะคะ
R R
พี่น้องคะ
R R
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะยังไงก็
two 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 two
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
two one
คลิปนี้มีลาไปแล้วนะคะ
two
สวัสดีค่ะ
two one two two one two.